นี่นะคะ เรามารีวิวขนม ขนมญี่ปุ่นค่ะ กินกัมมี่ให้ฟันผุไปเลย ทุกคนเราจะบอกว่านี่ ตรงนี้เป็นวิวสวนสนุกนะคะ
Theme park
เป็น outlet นะคะ นากาชิมะรีสอร์ทค่ะ สวยมาก แต่ว่าตอนนี้เขาหยุดเล่นแล้วแหละ
อย่าง
มากินอันนี้ก่อนนะคะ หน่อไม้ค่ะ ร่างกายจะได้มีกรดยูริก เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ญี่ปุ่น ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ญี่ปุ่น อาชนก่อน <laughs> หน่อไม้มัทฉะ
อืม อืมมาค่ะ
ก็อร่อย หวานหวาน
<chuckles>
มัทฉะแท้
อืมมีกล้องเลย
จากไร่ อืม
ไป
แล้วก็ดองอะไรนู้น อาซาอิโบร เป็นยังไงนะ อาซาอิโบร
มันดันลงไป
หึ อะไร หลอดนะคะ ต้องอย่างนี้ นี่ จิ้มเลย อืม อืม อร่อย มันคือน้ำผลไม้ปั่น เป็นรสชาติอาซาอิเบอร์รี่ กล้วย บลูเบอร์รี่
แกะแบบนี้
อืม
แกะเร็วๆจะไปใช้ละ
อันนี้คือ the best องุ่น ช็อกโก นี่ค่ะ กินเลย
อืมเคียวโฮ
อร่อยมาก
อืม
อันนี้คือ the best ละ ลองเนี้ย อันนี้คือ แอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ลนะคะ
กัมมี่
โอ้
เอ้ากัมมี่
เราคิดว่ามันเคลือบช็อกโกแลต
กัมมี่ไงก็ถึงได้ว
อืม
อืมเปรี้ยวเอาไป
อร่อย เพิ่มวิตามินซีให้ชีวิต
สตรอเบอรี่
ฟิน อันนี้ก็อร่อยนะคะ สตรอเบอรี่ มันก็มีอีกตัวหนึ่ง กินตัวนี้ไหม
อืม
บลูเบอรี่